เต็มไปหมด
อันนี้จะเป็น เสื้อไดเนอร์จริงๆเราก็แอบจะอยากจะทำเสื้อเหมือนกันที่ปาร์ตี้บอยอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเสื้อที่จากร้านไดเนอร์เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออสวยนะ
เออแต่มันก็ดูสวยๆดีเราก็เลยชอบชอบเงี้ยซื้อไว้พวกนี้เก็บไว้
ทำสีทำสี ทำสีทำสี
อ่ะอย่างพวกนี้ก็จะเป็นเสื้ออเมริกัน คือแบรนด์ที่มันเป็นอเมริกันเออซี่ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
เฮอร์ชี่ อืม
เราก็เลยเออชอบ ซื้อไว้เป็นแบรนด์เฮอร์ซี่
สวยนะ เอ๊ะเหมือนสกรีนแบบอเมริกันซ่านิดนึงเออ
ใช่ก็คงแจกอะสมัยก่อนเนี้ยแจกอ่ะ Snap On นี่ก็แบรนด์เครื่องมืออเมริกัน
ค่ะ
แบรนด์เครื่องมืออเมริกันเหมือนกัน
อืม
อืม Snap On อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนเสื้อแถมแหละ
เขาก็ เขาก็ create กันเนาะ
ใช่บางทีเนี่ยเราดูงานศิลปะจากนั้นได้นะจาก
ดูจากเสื้อแหละลายเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
จากเสื้อได้ เอออันนี้จะเป็น เป็นพวกคำอะไรอย่างเงี้ย Where the Brief อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นคำนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บเก็บ
อื ม เก็บมา
อันนี้ก็เป็นเสื้อออกแนวการ์ตูนการ์ตูน ทะลึ่งทะลึ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
รวมร้อยแปดสิบท่า
โคตรทะลึ่ง
ตัวนี้ชอบ
โอ้
ตัวนี้ชอบมากร้อยแปดสิบท่ากล้องมาใกล้ๆเลย ไม่แต่ดูแว็บแรกมันไม่รู้ไงว่ามันเป็นอะไรวะ
เออไม่รู้ว่าคือลายอะไร
โอ้โหแต่พอมาดูใกล้ๆ
มันมาดูใกล้ๆโอ้โห
เออ
มันใช่เลยอะ
มันใช่เลย
จริง
อ่ะดูใกล้ๆ
โอ้โหนี่ไม่ต้องย้ำเรื่องพวกนี้มากสิบแปดบวกตลอด
เอาสิบแปดบวกโอเคตัวนี้ เป็นเสื้อจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันคือเหมือนแบบลักษณะคล้ายๆเสื้อเชฟอ่ะเออสวยดีอะลายมันตลกตลกดีลายหน้ามันเหมือนตัวบิ๊กบอยอ่ะ
อันนี้คือ อ๋อ เออ คือหน้า หน้ามันตลกดีนะ
ไอตัวบิ๊กบอยที่เป็นแมนติเบอร์เบอร์เกอร์อ่ะเออ
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
แต่ตัวนี้มันเป็นแบบเออก็ดูว่ามันดูเป็นเชฟดีหัว rockabilly ก็สวยๆซื้อไว้
อืม
นี่ก็ก็สวยดีดู
ลายข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ดูผมผมแบบเป็น เป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่า rockabilly
ก็ก็ก็วินเทจแล้วอะนะเออ
เออวินเทจซื้อไปอ่าซื้อไปซื้อซื้อไปในตัวนี้ชอบเพราะมันเป็นกีตาร์
อ่ะเดี๋ยว
บางบาง
กองเสื้อจะจะบางฉันหมดแล้วเนี่ย
สบายสบาย อันนี้
โคตรบางอะพี่โน้ต
อืม Rockin' Rockin' ห้าศูนย์
มันไม่ได้บางธรรมดาเนี่ย
โคตรบางฮะอืม
เออ
นี่ใส่สบายมากใน
มันสบายเกินนะสำหรับผู้หญิงอะ
ฤดูกาลแบบนี้
ดูดิ
นะสบายไหม
มันเห็นลายข้างใน
นี่อันนี้ก็ Washington Only Rock น่าจะเป็นน่าจะเป็นชื่อชื่อวงว่าไม่รู้แต่อะไรลายมันเหมือนซิปโป้เลย
อืม เออคล้ายๆคล้ายๆซิปโป้
อ่า ก็พวกนี้ก็อ่ะอย่างนี้ก็เป็นนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยอ่านิวยอร์ก
อืม
นิวยอร์กก็คือก็คือนิวยอร์ก
เออนิวยอร์กก็คือนิวยอร์กแล้วพูดทำไมเนี่ย
นิวยอร์กก็คือนิวยอร์ก อะไรอย่างนี้นี่หมดไปละนี่ผ้าเลยองผ้าเลยองที่เราบอกกัน
เออเนี่ย ไม่นะอันนี้เปล่าๆใช่ไหมไม่มีไม่มีสกรีน
ใช่แต่เป็นเสื้อเปล่าแต่เป็นเลยองนี่ก็แพงนะเนี่ยเขาก็เล่นกันนะเพราะว่า
เท่าไหร่คะถามถามหน่อย
ก็พันหนึ่งมั้งเขาขายกันเก่าๆอ่ะ
พันหนึ่ง
ถ้า deadstock ก็สองสามพันอ่ะ
พันหนึ่ง
เออแต่ว่าเราซื้อก็ไม่ถึงนะต้องบอกก่อนว่าพวกเสื้อพวกนี้เราซื้อมาในสมัยก่อนนานมากแล้วบางทีบางตัวก็เพิ่งซื้อบางตัวก็ซื้อเก่ามา
อ๋อ สมัยนี้มันก็นะ
ก็แล้วแต่ราคามันก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกเสื้อเปล่าสมัยก่อนที่เราชอบตัวย้วยๆใส่
ก็ตามราคานะ อืม ก็มีกระโปรงกระเป๋าสักข้างซ้ายนิดนึง
อืมมันมันดี
I'm glad you're home. Now, did you really mean?
ต่อไป กองนี้
กล่องนี้ของภรรยาผม
อันนี้ของภรรยานะคะ
อันนี้มาชำแหละให้ดู
อืม มา
ก็เป็นเสื้อทัวร์นี่จอห์นเลนนอน อันนี้มันรวมๆกัน
รวมๆกันใช่ไหม
จอห์นเลนนอนอันนี้ก็สวยดีเพราะว่าเป็นหน้าจอห์นอันนี้ อันนี้เป็น ฮาเน็ตเป็นเสื้อมอไซค์
อืม
จริงๆแล้วอันนี้ซื้อมาใส่เองแต่ว่าใส่ไม่ได้เล็กไป
จริงเหรอ
ใช่อันนี้ deadstock เลยนะ
โอ
ไซส์ S แบบว่า Neo Stock ดูป้ายมันยังแข็งๆเลยไม่ได้ไม่เคยผ่านน้ำไม่เคยอะไรเลย
้ อืมเออใช่
ลักษณะสกรีนตัวนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อเหมือนสกรีนยางอ่ะ
นิดนึง
ดูใกล้ๆกล้องเนี่ยเป็นสกรีนแบบสกรีนยาง ป้ายก็จะใหม่กริบเพราะว่า deadstock
ใส่ยังยังเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ด้วย
อันนี้ก็เป็นเมกัน ก็เป็นไฟท้ายสวยดี ก็ซื้อมาเก็บไว้ อันนี้จะเป็นเลยองคือเลยองสีนี้มันจะสวย
เออ เท่าที่เห็นนะเป็นสีเนี้ยสวย
แล้วลายมันก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นซากุระบีชฟลอริดาอันนี้เป็นฟลอริดาเขาคงเป็นเหมือนเสื้อแบบไปลิปดา
อืม นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า
เออตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋งเออ ไข่ดาว
ก็ไม่นะ
มันก็เป็นเสื้อล้อเลียนนะอันเนี้ยเออออกแนวล้อเลียนล้อเลียน
เออน่ารักดี
อันนี้เป็นเสื้อเอ่อ นิวพอร์ตเป็นยี่ห้อบุหรี่
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าก็สวยดีขาวเขียวดูแบบสวยดีนั่นอะไรฮาเล่ปะ
อืม อืมสวยดี นี่สวยนะ
ฮาเล่ใช่
เฮ้ยสวยอ่ะ
นั่น เสื้อ feel ฮาเล่
เจ๋งเจ๋ง
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นฮาเล่ ฮาเล่เหมือนกัน
อืม
อืมเสื้อกล้ามฮาเล่ อันนี้เขาอยู่ที่ไหนนะ เอ่อมิสแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อกล้ามอีกแล้ว เป็นลายแบบโบโซไอตัวโบโซตัวเซกัส
ชอบชอบลายด้านหลังนะ
นะ
เออ
เจ๋งดิ
สวยนะ
ใช่นี่ออกแนวแบบว่าพังๆหน่อยแนวแบบว่ากวนๆ
อืม อันนี้เสื้อเปล่าๆอ่ะ
เสื้อเปล่าๆใช่ครับเอ้าอันนี้เสื้อเราเนี่ย เสื้อบางๆผ้าบาง แล้วก็อันนี้ คือใครก็ไม่รู้
ใครอ่ะ
ดาราเนี่ยแหละสมัยก่อนก็จะมีนะ เป็นเสื้อ แต่ว่าเนี่ยลักษณะการสกรีนอย่างเงี้ย มันจะเป็นการพิมพ์ คือเขาจะทำตัวแผ่นเนี้ยขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วเขาก็มาใช้ความร้อน
คือ
กดลงบนเสื้อใช่
เหมือนรีดลงไปอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ คือเสน่ห์ของมันจะอยู่ตรงที่ว่า เวลาเก่าๆมันจะแตกๆอะไรเงี้ยเนี่ย
เพราะตอนแรกมันแข็งไง
ใช่
เออพอซักไปก็แตก
นี้เป็น Mustang Mark วัน เป็น Ford Mustang Mark วัน Copper Jet ด้วย ก็คือ
อืม
ตัวนี้อยากได้มาก แต่ว่าใส่ไม่ได้ ก็เลยซื้อมาเอาวะ คือภรรยาต้องบอกว่าภรรยาผมก็ก็ไม่ค่อยได้อินกับไอ้เสื้อเก่าอะไรมากเท่าไหร่นะ
จับมันยืดสิ จับจับมันยืดสิ
แต่เนี่ยเราก็ชอบชอบซื้อเก็บไว้
ก็ซื้อมาใส่ไม่ได้ภรรยาก็ต้องใส่ต่อ
ใช่ นี่เลยองลาสเวกัสอะไรเงี้ย ก็ลายสวยดี
อืม
ก็คงเป็นเสื้อตามแบบคาสิโนที่เขาแจกแจกให้หนึ่งเก้าแปดหก
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ปีก็ดูตามตามตรงนี้ หนึ่งเก้าแปดหก ระหว่างนี้เราก็พับเสื้อไป นี่ก็ออกมาดูก็ดีนะ จะได้รู้ว่าบางทีลืมไปละ
จะได้รู้นะเออ
ตัวนี้ก็เป็นเสื้อ เป็นเสื้อโอลิมปิก เสื้อแบบเสื้อคงเสื้อเชียร์ลีดเดอร์ เสื้อกองเชียร์แต่ว่าตัวนี้มันเป็นไอ้นี่ไงแชมเปี้ยนไง
อืม ค่ะ
ป้ายบูบาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ก็แค่ซื้อเพราะมันเป็นแชมเปี้ยนแต่ก็สีสวยด้วยแหละ
อืม
สีมันก็โอเค
สีโอเค
เนี่ยอันนี้จะเห็นชัดเห็นไหมเวลาเย็บ เย็บตะเข็บรางรถไฟที่เราบอก
อืม ไหนดู
ชัดๆหน่อย
ผ้าเลยเลยยังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออหรือหรือว่าเราไปนี่กันไหมไปลงเกลือ เราไปนั่ง
เออน่าสนนะ
นั่งแบบว่าทำรายการเปิดเสื้อ
เหรอ
แล้วก็ปิดหน้ากันโพกเหลือแต่ตา
หาเวลาก่อนไหม
<laughs> นี่เลยอง
อืมสวยดี
ทักสโก อันนี้เป็นเหมือนแบบเสื้อปั๊มน้ำมันเลยเพราะยี่ห้อทักสโกเนี่ยเป็นยี่ห้อยี่ห้อปั๊มน้ำมันเอา
อืม
อ่าโอเค ตัวนี้ข้างอะไรนะ ตัวนี้ลายสวย ตัวนี้สีสวย เสื้อ sportswear ปกติไม่มีอะไร แต่สีสวย ฟอนต์ดูสวย ปีเจ็ดเก้า Rocky Mountain นี่มันเป็นเหมือน
อืมฟอนต์สวยนะ
เหมือนเป็นงานงานชุมนุมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
จริงๆที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ใส่ทุกตัวใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ใส่นี่ อีที
อืม
นี่เสื้อหนัง ก็เป็นลายสกรีนปิด อี ที
อืม
เสื้อหนัง นี่เลย อันเนี้ย
เน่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 
อันนี้แพง
บางมาก
อันนี้แพงมากเลยนะเนี่ย Destroy
ๆเท่าไหร่คะแพงมาก
Destroy เนี่ย
ถามจริง
ฮะ Destroy ก็ถ้าเป็นของผู้ชายลายนี้นะ มันเป็นพังพวกพัง
ๆอืม
ตัวนี้ถ้าเป็นของผู้ชายไซส์ผู้ชายนะ
ค่ะ
มีสองหมื่นอ่ะ
สองหมื่นพังเลยค่ะพัง
ใช่ พัง เป็นแนวพัง แต่ว่าในดูเด็กขาดขนาดนี้เป็นรู
พัง ขาดแล้วด้วยอ่ะ
เป็นรูเป็นรูเลย เห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหมเป็นรูเลย
เออ เออ
ในพวกแนวเป็นจำกัดกลุ่มนิดนึงนะ
บางทีเราก็ไม่เข้าใจพี่โน้ตนะคะ
<laughs>